ไปดูกันที่การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA นะครับลงนาม MOU สนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 1 แล้วก็ 2 ด้วยนะครับแล้วก็ฟุตบอลถ้วยลีกคัพ 2567 ถึง 2568 พร้อมเป็นสปอนเซอร์หลัก MEA ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2567 นะครับเรื่องนี้ครับคุณวิลาศ เฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA พร้อมด้วยดร.ชาญวิทย์ ผลชีวินอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงสนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกอาชีพนะครับศึกไทยลีก 1 และไทยลีก 2 รวมถึงฟุตบอลถ้วยรายการลีกคัพประจำฤดูกาล 2567 ถึง 2568 ครับพร้อมเป็นสปอนเซอร์หลักรายการ MEA ฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2567 เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาทด้วยกันภายใต้แคมเปญ Ball Thai Together บอลไทยไปด้วยกันนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและก็ยกระดับการแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลให้มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องในทุกมิติครับ คุณวิลาศ เฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เปิดเผยว่าการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบด้านระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้เพียงพอมั่นคงปลอดภัยควบคู่กับการดำเนินการด้านการดูแลชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการครับที่ถือเป็นภารกิจและยุทธศาสตร์หลักของ MEA ครับพร้อมให้การขับเคลื่อนพัฒนาและสนับสนุนวงการกีฬาควบคู่ไปกับการผลักดันให้การกีฬาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศครับ
หรือ MEA นะครับวันนี้เรา มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส support สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเพื่อให้เขาได้มี นะครับมีพลังในการที่จะยกระดับความสามารถนะครับเรามั่นใจว่านับแต่วันนี้ สมาคมคงจะสบายใจขึ้นนะครับมี การ support ที่ดีขึ้น การกีฬาฟุตบอลของเราจะพัฒนาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทยในโอกาสต่อไปครับ
นอกจากการสนับสนุนวงการฟุตบอลและฟุตซอลไทยแล้วนะครับ MEA ยังได้มีการสนับสนุนงบประมาณให้กับสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในปีนี้เป็นปีแรกด้วยครับและสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2556 นะครับจนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันกีฬาไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ครับ